สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ คลิปนี้ที่ฉันทำเอาไว้แล้วก็ใส่เพลงแต่ว่าต้องตัดเสียงออกเพราะว่าจะไปติดลิขสิทธิ์นะคะเพลงที่ใส่ก็คือ วันวานยังหวานอยู่กลับมาเถิดวันวานวันวานที่อะไรมีบางคนถ้าเห็นคลิปนี้อาจจะน้ำตาแตกอีกนะคะ ค่ะภาพเหล่านี้เนี่ยได้มาจากเพจที่ขายประมาทหรือขายชีสตามที่เราเรียกกันนะคะ เป็น เพจของศศิพรทาโทน ในสมัยที่ สามี พ่อของลูกคนที่สามเนี่ยนายร็อบคาร์เพนเตอร์น่าจะ เขาน่าจะชื่อเอ่อ โรเบิร์ตหรืออะไรยังไงเนี่ยนะคะคาร์เพนเตอร์ได้ไปกู้เงิน มาแล้วก็มาลงทุนทำ บริษัท ทำชีสทำอะไรเปิดร้านชีสขายนะคะโปรโมทโฆษณาแล้วก็ไปออกบูธออกอะไรหลายๆที่ก็จะเห็นว่าเป็นผู้ชายที่มีความตั้งใจจะเลี้ยงครอบครัวด้วยความสุจริต ทั้งหลายแหละแต่ปรากฏว่า ทุกกิจการที่ทำ ก็เจ๊งหมดไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวทะเลเดือดไอร้านชีสร้านรับจำนำของสินค้าแบรนด์เนมอะไร ทุกอย่างที่ทำ ก็ล้มเหลวหมดเพราะว่า เมียที่อยู่ข้างกายนั้นไม่ซื่อสัตย์ ไปพัวพันกับเรื่องมิจฉาชีพเรื่องโกงๆซื้อ รถมาแล้วก็เอาไปขายไปแจ้งความ ว่าเอ่อถูกขโมยแล้วก็ให้ประกันเป็นคนจัดการแต่จริงๆรถเอาไปขายฝั่งเขมรมีหลายอย่างมากจนกระทั่งถึงวันที่ ถูกฟ้องแล้วก็ ล้มละลายหนีออกจากบ้านกันกลางคืนก็คือหนีกันจ้าละหวั่นเมียไปทางหนึ่งผัวก็หอบลูกไปอยู่ด้วยนะคะนายร็อบคนที่เราเห็นเนี่ยเป็นคนอังกฤษนะคะ แต่เป็นชายสีผิว แล้วก็ก่อนหน้าที่จะมาเจอกับศศิพรเนี่ยก็มี เมียคนไทยมาแล้วคนหนึ่ง ลูกผู้หญิง อีกคนหนึ่งคนโตนะคะซึ่งก็ยังมีภาพที่อยู่ในบ้านเรือนไทยไปฉลองไปอะไรยังไงแต่ลูกผู้หญิงคนนั้น โชคดีที่แม่เขาเลี้ยงดูอย่างดีก็ รอดพ้นวิบากกรรมอะไรมาทั้งหลายได้แต่ลูกของศศิพรคนนี้ไปอยู่กันในรอบก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ส่งไปให้ปู่ย่าเลี้ยงหรือว่าอะไรยังไงนะคะ ตอนที่ศศิพรโดนจับก็มีข่าวว่ามีผู้ชายสีผิวพยายามที่จะติดต่อขอเข้าไปเยี่ยมเป็นผู้ชายที่อยู่บนเกาะเพราะฉะนั้นในรอบคนนี้ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ แถวเกาะช้างยังอยู่บนเกาะนะคะคือคนนี้เขาฝังรากฝังรกอยู่ในเมืองไทยมานานมากแต่ตอนนี้ทำธุรกิจอะไรเราก็ไม่รู้แต่นี่เป็นวันวานสมัยที่สองคนผัวเมียช่วยกันพยายามที่จะทำแต่ความที่เมียมีสันดานมีนิสัยเป็นมิจฉาชีพ ทำอะไรก็ไปไม่รอดดิฉันคิดว่าศศิพรทาโทนวันนี้ถ้าเห็นคลิปนี้ก็จะน้ำตาแตกอีกเหมือนคลิป ลูกสาวที่พอเห็นปุ๊บก็น้ำตากระฉูดก็แปลกนะคะ ลูกศศิพรแต่ทำไมคนใส่หน้ากากน้ำตากระฉูดแปลกมากจริงๆค่ะ ก็เอามาให้ดูกันเผื่อจะเตือนความจำวันวานยังหวานอยู่ของศศิพรทาโทนนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปสมัยที่ ไปแจ้งความว่าร้านอาหารถูกยกเขาแล้วปรากฏเป็นเป็นอะไรแปลกๆดูเหมือนจะเป็นการเตรียมกันเพื่อที่จะเอาเงินประกันหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีให้ดูอีกค่ะ